สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปแนวนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Examination กันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะมาสอนเอาอีกหนึ่งเหรียญตรานะครับ ที่มันไม่ได้แบบเอาไว้ปลดล็อกอาวุธพิเศษ หรือว่าหน่วยพิเศษคลาสพิเศษแต่อย่างใดครับ แต่ว่ามันเป็นเหรียญตราที่เอาไว้ใช้ในการเลื่อนขั้นนะครับ หรือว่าเลื่อน rank เราได้นะครับ ซึ่งก็คือเหรียญตราตัวนี้เลยนะครับ คือวิธีการเอาเนี่ยผมต้องบอกว่ามันเอาง่ายมากๆครับ แต่ว่ามันจะต้องไปลุ้นอีกทีนะว่าเราจะดวงซวยหรือเปล่าครับที่จะได้มันมา ถ้าเกิดเราไม่ดวงซวยก็มันสามารถจะเอามาแบบง่ายๆเลยนะครับ โอเคงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูวิธีการเอาเลยนะ อย่างแรกครับคือให้เราเนี่ยมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายนะ จากนั้นก็มาประตูตรงนี้ครับ แล้วให้เราอ่ะไปเอ่อตรงห้องน้ำนะครับ ก็คือตรงไปนะ เลี้ยว แล้วก็เลี้ยวนะครับ ตรงนี้มันจะมีห้องน้ำอยู่สองห้องครับ ให้เข้าห้องที่สองครับ ก็คือห้องตรงเนี้ย มันจะมีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ ให้เราจ้องนะครับ มันจะมีเสียงแปลกๆ เอ่อ ขึ้นมานะ โอเค พอเสียงจบแล้วเนี่ย มันจะพาเรา warp map นะ ทำไมไม่ warp วะ โอเค warp แล้ว นี่ โอเค เราเข้ามาแล้ว เออ ก่อนจะไปรับชมวิธีเอานะครับ เหรียญตราต่อเนี่ย ผมจะขอเสริมข้อมูลสำคัญนิดนึงครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือตัว map นะครับ ที่เราต้องมาทำเหรียญตราเนี่ย มันจะมีหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะ จุดสีฟ้าตรงนี้คือจะเป็นจุดที่ผู้เล่นจะเกิดนะครับ ส่วนเลขสอง สาม หนึ่ง แล้วก็สี่เนี่ยจะเป็นจุดที่คีย์การ์ดสีฟ้านะครับ หรือว่า blue key card มันจะสุ่ม spawn นะ ถ้าเกิดเราอะดวงดีมากเลยเนี่ย มันจะ spawn ตัวจุดที่สองนะครับ คือมันใกล้กับจุดเกิดเรามากครับ แค่เดินมาเลี้ยวแล้วก็เดินมานิดหน่อย แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่สุ่มนะครับ spawn จุดสองเราก็ต้องมาลุ้นจุดหนึ่ง สาม แล้วก็สี่นะ แล้วเกิดเราได้คีย์การ์ดฟ้ามาแล้ว เราก็ต้องมาเปิดประตูด้านล่างครับ เพื่อมาห้องนะครับ โซนต่อไปนะ ที่มันจะเหมือนกับกระดาน เอ็ก โอ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราอ่ะต้องเข้ามาเอาคีย์การ์ดแดงครับ คีย์การ์ดแดงมันจะสุ่มอยู่สองห้องนี้นะครับ ที่เป็นหมายเลขหนึ่งกับสองนะ ซึ่งหัวกะโหลกสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นนะครับมอนที่มันนอนแกล้งตายอยู่นะครับ คือถ้าเป็นตัวนี้ก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นที่มันเฝ้าห้องคีย์การ์ดอยู่เนี่ย อันนี้มันจำเป็นที่จะต้องปะทะนะครับ เพราะว่ามันแบบอยู่ใกล้ขนาดนี้นะ ไม่ไงมันก็ต้องแบบปะทะกันอยู่ละ แล้วเกิดเราได้คีย์การ์ดสีแดงมาเรียบร้อยเราก็ต้องเอามาเปิดประตูด้านบนนี้นะครับ เพื่อเปิดไปทางออกนะ แต่ผมขอเตือนอย่างหนึ่งครับ คือก็ต้องระวังมอนนะครับตัวนี้ด้วยครับ ที่มันจะ spawn ตรงนี้นะซึ่งไอ้มอนตัวนี้มันจะเดินนะครับ เล่ทั่ว map นี้เลยนะครับ มันก็คือไอ้ตัว ดี ศูนย์ นั่นแหละ คือถ้าเกิดเราเจอมันเนี่ยโอกาสรอด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมันแทบจะไม่ให้โอกาสเราตีกลับได้นะครับ คือมันตีเราไม่กี่ทีเราก็เดี้ยงแล้วนะ อันนี้ก็โปรดระวังมันด้วยนะครับ ต่อไปก็ตามทางผมมาครับ เราต้องไปหาคีย์การ์ดสีฟ้านะ เดี๋ยวซ้าย คีย์การ์ดเนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะ โอเค ผมโชคดีว่ะ แม่งเจอตรงนี้เลยเว้ย ต่อไปก็ตรง เลี้ยว ถ้าเกิดใครโชคไม่ดีนี่มันจะต้องแบบไปหาทางอื่นนะ แต่นี่ผมโชคดีมาก ผมได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย โอเค ตรงนี้ก็คีย์การ์ด ต่อไปเราต้องไปหาคีย์การ์ดแดงนะ มันน่าจะอยู่ห้องนี้อ่ะ ไปดูกันดิ มันมีอยู่สองห้องครับที่คีย์การ์ดแดงมันจะ spawn นะ ตรงนี้เออ เชียไม่ spawn แม่งอยู่อีกห้องเหรอวะ โอเค ห้องนี้ reload โอ้โห กระสุนมันให้มาแค่นี้เองเหรอวะ โอเค คีย์การ์ดแดงออกมา เมื่อเราได้ก็เรากลับไปเปิดนะครับ ประตูทางออกได้แล้ว โอเค ตาย รูด ทำไมรูดไม่ติดวะ โอเค รูดติดแล้ว ตอนนี้เราได้คีย์การ์ดแดงครับ สิ่งต่อไปคือให้เราเดินตรง ตรงอย่างเดียวเลยนะ เดินตรงอย่างเดียว ถ้าใครโชคร้ายเนี่ยมันจะมีมอนนะครับโผล่มานะครับ ก็คือไอ้ ดี ศูนย์ นั่นแหละ โอเค เดินตรง โอเค ทางออก คีย์การ์ดรูด โอเค จากนี้ทางออกของเรา อิสรภาพ เย่ เนี่ยครับ แค่นี้เลย ผมได้เหรียญตาแล้ว นะ โอเค ก็ลองไปทำกันดูนะครับ มันเอาง่ายเลยนะ คือถ้าเกิดใคร อย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยดวงซวยก็อาจจะเจอตัว ดี ศูนย์ มาไล่ตามครับ แต่นี่คือผมดวงดีอยู่ครับ มันก็เลยไม่ตามอะไรเลยนะ คือถ้าเกิดเราวิ่งนะครับนะ เราวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องสนอะไรเนี่ย มันก็ไม่ตามหรอกครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเอาเหรียญตาตัวนี้